นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือเอ็นของไตนะครับ แล้วก็คันเบ็ด ดู action งามๆนะครับ is ฉันนั่งตกปลาอยู่บนภูเขา โอ้ยอ้าวหลุดนะครับหลุด โอ้โห ไปแล้วนะครับ
คำเตือนคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและคลายเครียดสำหรับช่วงโควิดนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพเพราะฉะนั้นควรรับชมเพื่อความฮางดดราม่างดโลกสวยชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไต๋ด่องร่องตูดนะครับวันนี้ไต๋ด่องจะพา ไปล่าปลาภูเขาบนเกาะเต่านะครับเดี๋ยวเราจะรอชมดูนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายรอชมกันนะครับว่ามันจะได้ปลาอะไรและเราจะได้วัตถุดิบมาย่างหรือไม่เดี๋ยวดูกันนะครับ ไปเลยครับผมลุย เราลุยเลยนะครับเราจะไปล่าปลาภูเขากันนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ไปไว้อันนี้ทีมงานไปแล้วนะครับทีมงาน ดอกหญ้าข้างทางก็จะสวยมากนะครับอันนี้ขึ้นภูเขานะครับ นี่ครับทีมงานเรา ดิกกี้ดิกกี้ ดิกกี้ดิกกี้ นี่ครับทีมงานเราก็ นำทางมาแล้วนะครับโน่นครับด้านนู้นครับผม สร้างอาณาเขตก่อนครับผม โอเค พร้อมลุยครับผม ต้องเดินต่อนะครับเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นทางเดินลงนะครับก็ต้นหญ้าก็จะสวยหน่อย ก็มีดอกไม้ดอกขี้หมูครับดอกขี้หมู นี่ครับ ดอกขี้หมูบ้านเรา อันนี้ก็เห็นวิวทะเลนะครับบนเขา ก็อยู่ประมาณนี้นะครับโอ้สวยมาก เธอช่างสวยมากๆแม่สาวน้อย <laughs> มันจะลงยังไงวะเนี่ย ดูครับทางลงของเรา เราไปตกปลาภูเขามันก็จะลำบากหน่อยนะครับ โอ้
มาก
ฮะ
ลำบากมากๆ
ลำบากมากๆนะครับ เราก็จะลุยป่าไปเลยนะครับ นี่ครับมันก็หญ้าจะรกประมาณนี้นะครับ ว้า เราก็ได้เตรียมเชือกนะครับตกปลาแล้วก็ตาเบ็ดเราก็ตะลุยป่าหน่อยนะครับ นี่ครับ ต้นหญ้าเราก็ไม่ต้องตัดนะครับเราตัดแต่ เฉพาะทางเดินนะครับ ก็มัน จะรกประมาณนี้นะครับ ว้าว มันช่างแสนจะลำบากนะครับ มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คุณคิดเลยนะครับว่าการไปล่าปลาภูเขามันจะแบบ ลำบากขนาดนี้นะครับ โอ้ดูตากล้องครับสไลด์เลยนะครับ ตากล้องยังสไลด์นะครับ อ๋อ มันไม่ง่ายนะครับการไปล่าปลาภูเขานี่
สดสดเลยโดนเลยหลุมใหญ่ด้วย
<laughs> ลมใหญ่เลย แต่ใครชอบก็ เดี๋ยวเราก็ เอาไปไหมไหน
ออกไปดิ
เอาไป
เชื้อเพลิง
เดี๋ยวกันว่า อันนี้เพื่อที่ระหว่างตกปลาภูเขาเราก็ เอาทางมะพร้าวก่อไฟก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวยุงจะกัดนะครับ งูอย่าเหยียบ โอ้ถนนสบายแล้วนะครับข้างใน ก็เมื่อกี้ลำบากนิดนึงนะครับทางเข้าโอ้โห ดิกกี้ดิกกี้เรามีทีมงานด้วยนะครับดิกกี้ อ๋อเหรอเหรอเหรอ หมาคู่ใจนะครับหมาคู่ใจลุยลุยดิกกี้ลุย โอ้ ก็ทางก็ค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ โอ้ดูตากล้องครับตากล้องกระเด็นอีกแล้วครับนู่นเป็น ร่องน้ำนะครับนี่ครับทานน้ำ ดูนะครับนี่เป็นบนภูเขาแล้วนะครับ โอ้ น้ำมันเยอะมากๆนะครับ โอเค เราก็ถึงที่แล้วนะครับ ได้ครับหยุดก่อนสายหอบ นี่ ถึงแล้วนะครับโอ้โห เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึง นี่ครับ น้ำบ่อปลาที่ว่าเป้าหมายของเรานะครับนี่ครับคือตรงนี้เลยนะครับ ปลาจะเยอะมากครับผมตรงนี้ แต่ว่าเราก็ตกแค่พอกินนะครับเอาแค่ตัวเดียวพอครับผมตัวสองตัวพอครับ พอให้พี่ศักดิ์ได้แบบ ได้ชิมนะครับอยากจะชิมไหมครับ
อยากชิมอยู่หิวแล้วหิวแล้ว
ลุยเลยนะครับพี่ศักดิ์โดดลงจับเลยครับผม อ๋อยังครับยังครับเดี๋ยวเราก็ ทำการลงไปตกปลานะครับเดี๋ยวผมก็หาคันเบ็ดก่อนนะ พี่ศักดิ์
พาคันเบ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวผมไปหาคันเบ็ดก่อนนะครับดู เล็งต้นไหนดีวะครับ ปลามันใหญ่มากๆนะครับปลามันใหญ่ ปลามันใหญ่มากๆเราก็ต้องแบบหาคันเบ็ดที่ว่าใหญ่มากๆนะครับ โอ เค ผมเจอคันเบ็ดผมแล้วนะครับ ก็ เราก็ต้อง ขึ้นไปหาคันเบ็ดนะครับ นี่ครับผม เราเจอคันเบ็ดแล้ว ตอนนี้ดีกว่านะ ปลามันใหญ่นะครับ เราก็ นี่ รอ นี่คือคันเบ็ดของเรานะครับวันนี้ อันนี้ก็ฉีกไว้ นี่ เราได้คันเบ็ดแล้วนะครับ นี่คันเบ็ดของเราไต๋ด่องร่องตูด วันนี้จะพาไปตกปลาภูเขานะครับ นี่ครับผมคันเบ็ดเดี๋ยวดู action ของคันเบ็ดนะครับว่ามันจะงงขนาดไหน โอเค เดี๋ยวเราทำการผูกเบ็ดต่อเลยนะครับนี่ครับเอ็นของเรา นี่คือเอ็นของเรานะครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ โอเคครับผม อันนั้นพี่ศักดิ์ก็กำลัง หาไม้ฟืนนะครับ ก่อไฟนะครับก่อไฟเพราะยุงมันเยอะมาก เดี๋ยวเราก็ จะมาตกปลาในแอ่งนี้นะครับเพราะว่าปลาชุมมากในตรงนี้ปลาชุมมากๆนะครับ ก็ สายยางเส้นนี้ก็เป็นมาจากบ้านผมนะครับผมก็เอามาต่อเพื่อมาใช้น้ำตรงนี้ครับ ก็น้ำเยอะมากครับนี่ครับดูครับ อันนี้เราก็เดี๋ยวเอาออกหน่อยนะครับ มัน ได้ตกปลาง่ายๆนะครับ โอเคครับนี่เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือเอ็นของไตนะครับแล้วก็คันเบ็ด ดู action งามๆนะครับ ปลาคงจะใหญ่น่าดูนะครับ เดี๋ยวไตจะลงไปตกแล้วนะครับนี่คือตำแหน่งของไต โอเคครับผมถ้าไม่สไลด์หินตกลงไปก่อนนะครับเฮ้ยโยนคันเบ็ดลงไปก่อน
ไม่ลำบากเลย
ฮะ
ไม่ลำบากเลย
ไม่ลำบากนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราก็ ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับอย่าดังอย่าดังเดี๋ยวปลามันไป นี่ครับผม อย่าดังนะครับเดี๋ยวปลามันตื่น เราต้องยกเบาๆนะครับเราต้องยกเบาๆเดี๋ยวปลามันตื่น นี่ครับ แล้วก็ ใช้เหยื่อสาหร่ายนี่นะครับเกี่ยวเบ็ดลงไปเลยครับผม
ปลากินสาหร่ายใช่ไหม
นี่ครับ โอเค เดี๋ยวรอชมกันนะครับปลาที่นี่มันกินสาหร่ายนะครับ รอดูนะครับรอดูรอดู โอเคเราก็นั่งต้องอย่าดังนะครับดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวปลามันตื่น อย่าดังนะครับอย่าดัง โอเคครับผม รอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ โอ้ยเหมือนจะตอดเลยนะครับเหมือนจะตอดแล้วโอ้ยโอ้ยมันกินเหยื่อไปหมดแล้วครับมันกินเหยื่อไปหมดแล้ว โอ้ มันกินดีจริงๆนะครับนี่ไปเตรียมเหยื่อมาเยอะนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับเราก็ เสียบเหยื่อใหม่แล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ดูนะครับ หย่อนลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวย้ายที่หน่อยนะครับย้ายที่สงสัยตัวมันเล็กเมื่อกี้ โอ้ย การตกปลาไม่ใช่ง่ายนะครับ ตกปลาภูเขานะไม่ใช่ง่ายนะครับ โอ้โหมันตอดอีกแล้วมันตอดอีกแล้ว โอ้ยมันไม่กินเหยื่อที่ โอเค โอ้นานนะครับนานมากเลย เดี๋ยวตายก็จะแช่น้ำแล้วนะครับแบบอากาศมันร้อนมากครับ โอ้ยอ้าวหลุดนะครับหลุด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 เอาใหม่เอาใหม่ อิโซ หลุดนะครับ ฉันนั่งตกปลาอยู่บนภูเขา แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ ตกอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ โอ้ยมันตอนนะครับพี่น้องตอนแล้วเย้ เราได้ปลามาหนึ่งตัวแล้วปลาภูเขาครับนี่ปลาเหลืองภูเขาครับผม โอ้ พี่ศักดิ์ไม่อดแล้วนะครับวันนี้ เย้ ว้ามันโอ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นนี่ครับผม โอ้พี่ศักดิ์ไม่อดเลยนะครับ โอ้เราต้องปลดเบ็ดออกก่อนนะครับโอ้มันดิ้นนะครับมันดิ้นมันดิ้นโอ้ โอเคครับพี่ศักดิ์ได้ปลาย่างแล้วนะครับ โอ้ยได้แล้วนะครับไปหนึ่งตัวพี่ศักดิ์บอกว่ายังไม่อิ่มเลยนะครับ ต้องขออีกตัวนะครับต้องขออีกตัว แต่ว่าเราดังไม่ได้นะครับจู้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 อย่าดังนะครับ เดี๋ยวปลามันตื่นโอ้ยมันตอดนะครับมันตอดนะพี่น้องโอ้ เย้ดูครับปลามันชุ่มขนาดไหนติดข้างมาเลยครับพี่น้องดูมันดิ้นนะครับดูมันดิ้นมันติดข้างมาเลยนะครับโอ้ ดูครับดูครับโอ้พี่ศักดิ์ไม่อดแล้วนะครับวันนี้ตัวที่สอง yes พอนะครับวันนี้พี่ศักดิ์ เราได้สอง
ภารกิจต่อไป
โอ้ย นี่ดูปลามชู
ภารกิจต่อไปคือทำ ปลาย่าง
เดี๋ยวเราผมจะทำให้พี่ศักดิ์กินนะครับเดี๋ยวดูครับผม โอ้ปลามวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ดูครับ โอ้ปลามันยังดิ้นอยู่เลยนะครับว้าวโอเคโยนขึ้นไปพี่ศักดิ์นะครับ โอเคเดี๋ยวลองเล่นน้ำหน่อยครับ โอ้ยน้ำเย็นที่ฝายเหี้ย พอแล้วน้ำเย็น มาถึงขั้นตอนย่างปลาให้พี่ศักดิ์กินแล้วนะครับ พี่ศักดิ์บอกว่าหิวมากๆนะครับ ก็ เราก็ทำเป็นอ้อยร้อนมากๆครับร้อนมากๆ เราจะย่างปลาภูเขาให้พี่ศักดิ์กินนะครับวันนี้ มันจะสูงไปไหมครับพี่ศักดิ์ ฮะ
ตัดสักนิดสิ
นี่ครับผมได้แล้ว ที่ย่างของเราวันนี้ครับผม เราก็ใส่ไฟไปเลยนะครับ เดี๋ยวว่า ผมจะทำขั้นตอนต่อไป ก็เอาไม้เสียบปลานะครับ นี่ครับผม ก็ เตรียมไม้เสียบปลานะครับผมโอ้ย ปลามันก็ นี่ครับ ตัวขนาดนี้เราก็เสียบเข้าไปเลย ไม้ใหญ่ นี่ครับไม้ใหญ่ๆกว่าปลานะครับ ก็เสียบทะลุไปเลยนะครับ ก็2ตัวนะครับ ได้มา พอกินพอนะครับพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงครับผม ปลาภูเขานะครับ ปลาเหลืองภูเขา นี่ ได้เลยครับผม เราก็ย่างกัน พี่ศักดิ์จะกินแบบมีเดียมหรือแบบ ดิบหรือแบบอะไรครับบอกได้นะครับ
สุกสุกครับ
มา
ไม่เอานะครับดิบ
โอ้ นี่ครับผม เราก็ โอ้น่ากินมากครับผม
มันจะเป็นไฟ
พี่ศักดิ์ถามว่ามันจะถึงไฟไหมครับเพราะพี่ศักดิ์หิวมากๆครับผม ขอมาอีกได้ไหมครับ เราก็นั่งผิงไฟกันเลยนะครับ ตกเองกินเองนักเลงพอนะครับ พี่ศักดิ์บอกหิวมากๆครับ ไตก็หิวแล้วนะครับ พอแล้วครับพี่ศักดิ์พอแล้วครับผม ปลาหมุนนะครับปลาหมุน เราก็จะย่างปลานะครับ นี่ครับปลาภูเขาครับผมปลาภูเขา โอ้ น้ำจิ้มรสเด็ดพี่ศักดิ์เพิ่งตำเมื่อกี้นะครับนี่ครับ โอ้โหแซ่บน่าดูเลยนะครับดูท่าแล้ว รอเลยนะครับตำน้ำจิ้มรอเลยนะครับปลาไม่สุกง่ายครับผม โอ้โห มันหอมมากๆนะครับปลาภูเขาท่านผู้ชมดูนะครับนี่มันก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับนี่ครับ เพิ่งตำสดๆเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้ เราก็เอาลงจานของเราเลยนะครับ นี่ เราก็ เอาลงจานนะครับตอนนี้ก็พร้อมจะกินแล้วนะครับ เนื้อมันก็จะขาวประมาณนี้นะครับ เราก็จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ มันอร่อยจริงๆผมลองชิมตัวนี้มั่งนะครับ นี่ เราถกหนังออกมา มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มีเนื้อติดมาด้วย อร่อยจริงๆแม่สาวน้อย โหร้อนร้อนฟู ร้อนร้อน นี่ครับ โอ้ร้อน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  เราก็จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะครับ นี่ครับ อร่อยจริงๆครับ ปลาภูเขา
ปลาภูเขา
โอ้ มันร้อนมากๆครับแต่ก็อร่อยมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้พี่ศักดิ์ลองชิมมั่งนะครับ นี่ครับผม
อืม
ตากล้องของเรานะครับวันนี้
โอ้โหปลา อืม
เป็นไงบ้างครับพี่ศักดิ์
โอ้อร่อยครับ อร่อยมาก
อร่อยมากๆพี่ศักดิ์บอกว่าอร่อยมากๆนะครับปลาภูเขา
ๆร้อนร้อน
โอ้ร้อนร้อนร้อน
เลือกก้างมา
เลือกก้างก่อนนะครับตอนนี้ก็เอาก้างออกนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับขี้เกียจพาไปโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลอยู่ไกลนะครับตอนนี้อยู่บนเขานะครับ
อืม
น้ำจิ้มรสเด็ดอ้อม อร่อยไหมพี่ศักดิ์
อร่อยมาก
โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อไปให้ดูนะครับ โอเคครับผมบ๊ายบาย ให้ สมุนนะครับลูกสมุนของเรานะครับนิกกี้ อ้ำ ไปแล้วนะครับ บอกว่าอร่อยมากๆครับ